สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Easy Science by ครูวอมในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะคะเด็กๆก็คือหน่วยของสารและการจำแนกประเภทของสารนั่นเองค่ะ เด็กๆคะกองไฟเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยค่ะ ดูนาวบอกชื่อสิ่งของที่ขึ้นต้นด้วยมอม้าค่ะ เยี่ยมค่ะลูก เก่งมากค่ะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องสารและการจำแนกประเภทของสารเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของสารและสามารถจำแนกประเภทของสารได้ค่ะเด็กๆ Work Mode นะคะ เด็กๆจะต้องศึกษาคลิปวิดีโอเรื่องสารและการจำแนกประเภทของสารนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ทำใบงานเรื่องสารและการจำแนกประเภทของสารค่ะเด็กๆ คะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ ล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำอาบน้ำทานอาหารนะคะ จนกระทั่งถึงเข้านอนเนี่ยล้วนแล้วแต่เจอสารกับสสารกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับความหมายของสสารก่อนเลยนะคะ ว่าสสารคืออะไรนะคะ สสารนะคะหรือ matter ก็คือนะคะสิ่งของหรือวัตถุที่มีรูปร่างนะคะ มีขนาดและก็สีสันที่แตกต่างกันนะคะ แต่สมบัติที่วัตถุเหล่านั้นมีเหมือนกันก็คือนะคะเด็กๆจะต้องมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ค่ะ นี่คือความหมายของสสารค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสสารนะคะ ถ้าสิ่งใดที่มีมวลต้องการที่อยู่และสัมผัสได้นะคะ ตัวอย่างในภาพนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเป็นแบบทะเลเดือดเลยนะคะ เป็นบะหมี่นะคะทะเลเดือดนะคะ แล้วก็รูปที่สองนะคะก็จะเป็นต้นไม้เป็นดินนะคะ รูปที่สามก็จะเป็นหมูกระทะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสสารนะคะ ปากกานะคะที่คุณครูจับอยู่เนี่ยก็เป็นสสารนะคะ อากาศก็เป็น สสารค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่เด็กๆต้องรู้ก็คือคำว่าสารนะคะหรือ substance นะคะ สารคืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งที่เราทราบสมบัติและองค์ประกอบทางเคมีนะคะที่แน่นอนเฉพาะตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เกลือแกงนะคะ น้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ สารก็คือ สสารที่ถูก up level นะคะ ศึกษาสมบัติที่แน่นอนชัดเจนแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรอ่ายกตัวอย่างเช่นน้ำนะคะ เรารู้สูตรเคมีของน้ำคืออะไรคะเด็กๆ เอช ทู โอ นะคะ สูตรเคมีของน้ำเรารู้นะคะ เรารู้จุดเดือดของน้ำคือเท่าไหร่ลูก จุดเดือดของน้ำคือเท่าไหร่คะ โอ้โห หลายคนตอบมาเสียงดังมากเลย หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส จุดหลอมเหลวของน้ำคือเท่าไหร่ลูก จุดหลอมเหลวคือ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ และนี่คือตัวอย่างของสารนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูนะคะ สารหรือสสารนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นหน้าจอเมื่อกี้นี้นะคะ คุณครูเพิ่งบอกไปน้ำเป็นสารหรือสสารคะเด็กๆ เป็นสารนะคะ ดินเป็นสารหรือสสารคะ เป็นสสารนะคะ เกลือแกงเป็นสารหรือสสารคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสารหรือสสาร เป็นสารค่ะ เอามาดูบะหมี่นะคะ บะหมี่ทะเลเดือดนะคะ เป็นสารหรือสสารคะ เป็นสสารนะคะ ทองแดง ทองแดงเป็นสารหรือสสารคะ เป็นสารนะคะ และสุดท้ายภาพสุดท้ายอ่ะตอบพร้อมกัน เป็นสารหรือสสารลูก หมูกระทะซีฟู้ด เป็นสสารนะคะ เป็นสสารค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็แยกได้แล้วนะคะ ว่าอะไรเป็นสารหรือสสาร เด็กๆคะ สรุปแล้วก็คือสารทุกชนิดจัดเป็นสสารนะคะ ซึ่งสสารมีความหมายกว้างกว่าสารนะคะ สสารจะต้องมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสมบัติและการเปลี่ยนแปลงของสารกันนะคะ สมบัติแรกก็คือสมบัติและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ สมบัติและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ สมบัติเฉพาะตัวของสสารแต่ละชนิดที่เราสามารถมองเห็นหรือสังเกตได้ง่ายนะคะ จากลักษณะภายนอกหรือจากการทดลองนะคะ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ โดยอาจเรียกอีกอย่างว่าสมบัติทางฟิสิกส์นะคะ เช่นอะไรบ้างที่เป็นสมบัติทางกายภาพคะ รูปร่างนะคะ ขนาด ความแข็งนะคะ สีนะคะ กลิ่น รส จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น การนำไฟฟ้านะคะ การละลายน้ำนะคะ นี่เป็นสมบัติทางกายภาพนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคืออะไรนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกของสารเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างหรือสถานะเท่านั้น สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะ เช่นอะไรบ้างลูก เช่นครูนะคะ เอาเกลือนะคะไป ละลายน้ำนะคะ ก็กลายเป็นน้ำเกลือนะคะ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะทางเคมีแล้วก็ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่พบบ่อยนะคะ ก็คือการละลายและการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ เช่นการเปลี่ยนสถานะของน้ำ ถ้าเด็กๆมีน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็งเนี่ยตั้งทิ้งไว้วางไว้นะคะ ที่พื้นเด็กๆเมื่อเวลาผ่านไปก็จะพบว่าน้ำแข็งนั้นเกิดการละลายนะคะ การละลายก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบสมบัติทางกายภาพนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาทำแนวข้อสอบโอเน็ตกันค่ะ ข้อใดเป็นสมบัติและการเปลี่ยนแปลงที่ต่างจากข้ออื่นคะ ข้อหนึ่งนะคะ การนำความร้อน สอง การเกิดสนิม สาม ความเป็นกรดเบสนะคะ สี่ การติดไฟ เด็กๆตอบข้อไหนคะ ติ๊กตัก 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 ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ การนำความร้อนค่ะ ใครตอบถูกเด็กๆ ยกมือ เก่งมากๆเลยค่ะนะคะ Reflective Thinking นะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนในคาบนี้นะคะ เยี่ยมค่ะลูก เก่งมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักความหมายของสารและสสารนะคะ แล้วรู้ว่าสารและสสารแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้สมบัติทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย